สวัสดีค่ะทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งกับคลิปคำทำนายของแม่หมอสมัครเล่น โหรฟองสนานจามรจันทร์ที่ช่องโหรฟองสนาน official ช่องทางหลักที่ได้รับอนุญาตในการเผยแพร่คำทำนายอย่างถูกต้องของโหรฟองสนานจามรจันทร์ค่ะ และเช่นเคยนะคะ แอดมินขอเรียนให้ทุกท่านทราบก่อนว่า คลิปนี้เป็นการทำนายตามหลักโหราศาสตร์ไทยค่ะ วันนี้เราจะมากล่าวถึงเรื่อง เตรียมรับอุบัติภัยใหญ่รอบ 3 4 ดังที่ได้เคยทำนายไว้ล่วงหน้าไปแล้วว่า ปี 2568 นี้ เมืองจะเจอกับอุบัติเหตุหรืออุบัติภัยขนาดใหญ่ ระดับเป็นข่าวไปไกลถึงต่างประเทศถึง 4 รอบ ไม่นับรวมขนาดย่อมนั้น บัดนี้เหตุการณ์หลักรอบแรกเกิดไปแล้ว คือแผ่นดินไหวที่รอยเลื่อนสกายเมียนมา เมื่อ 28 มีนาคม 2568 เวลา 13:20 น.แต่ตึกสตง.ไทยที่กำลังก่อสร้างที่กรุงเทพกลับถล่มราบลงเป็นกองภูเขาเหล่ากา มีคนเสียชีวิตเฉียดร้อย ยังไม่นับที่บาดเจ็บ รอบที่สองยิ่งรุนแรงดุเดือดลือลั่นสนั่นเมือง และเป็นข่าวดังไปทั่วโลกกว่าครั้งแรก เมื่อกัมพูชาเพื่อนบ้านเปิดฉากถล่มไทย ก่อนหลังยั่วยุมานานจนนำมาสู่การปะทะกัน 5 วัน 4 คืน 24 ถึง 28 กรกฎาคม 2568 ในระดับนายกรัฐมนตรีมาเลเซียที่เป็นประธานอาเซียน และประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐอเมริกายื่นมือเข้ามาอย่าศึก รอบนี้ชาวบ้านชายแดนอีสานตั้งแต่อุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ เดือดร้อนต้องอพยพหนีภัยสู้รบแสนกว่าคน แม้กระทั่งตลาดก็ถูกเปิดแนวรบให้กองทัพเรือลงไม้ลงมือพอหอมปากหอมคอ ผลก็คือทหารไทยเสียชีวิตไป 15 บาดเจ็บเฉียด 200 คน ส่วนชาวบ้านเสียชีวิตไป 17 และบาดเจ็บ 38 คน รอบนี้แม้จะมีผลเชิงบวกตามมามาก เช่น ได้ดินแดนคืน 11 จุด หรือได้ชื่นชมกับวีรบุรุษของชาติอย่างพลโทบุญสินพาดกลาง แม่ทัพภาคที่2 และแม้จะหยุดยิงกันไปแล้ว แต่แรงกดดันอารมณ์ยังคงอยู่ ว่าความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศที่เผชิญหน้ากันอยู่ด้วยกองกำลังจะนำไปสู่จุดไหน ในส่วนของดวงเมืองนั้นยังมีความเสี่ยงการเกิดเหตุอุบัติภัยใหญ่ ซึ่งเป็นเหตุหลักอีกอย่างต่ำน่าจะ2 ครั้งในปีนี้ตามที่เกริ่นไว้ตั้งแต่ต้น ไม่นับรวมขนาดเล็กที่มีเป็นปกติอยู่แล้วนะคะ ที่มีโอกาสแรงทุกทาง ทั้งดิน น้ำ ลม หรืออากาศ หรือแก๊ส ไฟ ควัน หรือระเบิดถึงเลือดเนื้อชีวิต คือ 1. รอบระหว่าง 12 กันยายน ถึง 26 ตุลาคม 2568 รอบนี้เน้นไปที่ไฟ ควัน แก๊ส หรือความร้อน และต้องอาวุธเขี้ยวงาตามโฉลก เกิดภัยไฟพิษ แผกด้วยศัตรูหมู่ทมิฬ จะต้องเขี้ยวงา เนื้อหนังพังพิน ต้องพิษมหิตหิน พระอังคารจร3ที่ราศีตุลเล็งพระอาทิตย์ดวงเดิม 1 และจะเกิดการกะลีกะลำภัย อันตราย ราวี ห่อนมีสุขใจ เรือนโรง ร้านไฟ และไฟจะฟอนอาตมา พระอังคารจร3ที่ราศีตุลทำมุมถึงพระอังคารดวงเดิมที่ราศีพฤษภ ตัวอย่างปูมโหรที่บันทึกไว้สำหรับอาการรอบนี้ที่เกิดมาแล้ว นั่นก็คือคนไทยที่ไม่รู้อิโนอิเนไปทำงานต่างประเทศ แต่ต้องรับกรรม คือเมื่อตุลาคม 2566 ฮามาสรบกับอิสราเอล เสียชีวิตไป 33 คน และถูกจับเป็นตัวประกัน 18 คน 2. รอบระหว่าง 26 ตุลาคม ถึงสิ้นปี 2568 ที่น่าจะเกิดเหตุรุนแรงใหญ่ยักษ์อย่างต่ำ1ครั้ง ด้วยปรากฏการณ์ดาวร้าย2ดวง ที่ดวงหนึ่งเป็นเจ้าของภัยอาเพศ มฤตยูศูนย์และอีกดวงเป็นเจ้าของการต่อสู้ สงคราม อุปัทวเหตุ การทะเลาะวิวาท ความตาย การบาดเจ็บ อาวุธ กลอุบาย เล่ห์เหลี่ยม ที่ใช้ประหัตประหารกัน อังคาร3แล้วยังเป็นดาวประจำชีพเมืองด้วย ตรึงหรือสมาศัพท์กัน แม่หมอไปค้นปูมโหรเก่า หาตัวอย่างเทียบเคียงให้เห็นระดับความรุนแรงของปรากฏการณ์ในอดีต ที่ใกล้เคียงกันที่เกิดขึ้นมาก่อน เช่น 9 กันยายน 2531 เวียดนามแอร์ไลน์จากฮานอย ปลายทางสนามบินดอนเมือง ตกที่คูคตลำลูกกา ปทุมธานี เสียชีวิต 76 รอด 6 หรือใกล้ๆนี้ เช่น 1 ตุลาคม 2567 ไฟไหม้รถนักเรียน หน้าเซียรังสิต เสียชีวิต 25 รอด 19 17 มกราคม 2567 โรงงานพลุระเบิดที่สุพรรณเสียชีวิตไป 23 หรือแม้แต่คราวแผ่นดินไหวที่เมียนมา แต่ตึกสตง.ถล่มก็เกณฑ์นี้ค่ะ ถ้าทางน้ำก็เกิดปรากฏการณ์น้ำโคลนท่วมเชียงราย หนักสุดรอบ100 ปี เมื่อ 11 กันยายน 2567 ก็เกณฑ์นี้เป็นสื่อล่อ อันที่จริงแม่หมอก็บอกและทำนายไปอย่างนั้นเอง เพราะปีนี้เมื่อเกิดเรื่องใหญ่สองรอบที่ผ่านมา ก็เล่นเอางง ตื่นเต้น ตกใจ ขวัญระทึกไปเหมือนกัน คือแผ่นดินไหว ตึกสตง.ถล่ม และไทยรบเขมร เพราะยอมรับเลยค่ะว่าเกินคาดคิดจริงๆ ตามลีลาอาเพศของมฤตยู ด้วยความปรารถนาดีจาก ครอบครัวจามรจันทร์ และแอดมินช่องโหรฟองสนาน Official บันทึกคำทำนายโดยแม่หมอสมัครเล่น โหรฟองสนานจามรจันทร์ วันที่ 29 สิงหาคม 2568 ก่อนจากกันไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดตจากทางช่อง เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอสมัครเล่น โหรฟองสนานจามรจันทร์กันด้วยนะคะ และขอย้ำอีกครั้งค่ะว่า คลิปนี้จัดทำตามหลักโหราศาสตร์ไทย โดยอ้างอิงจากคำพยากรณ์ของแม่หมอสมัครเล่น โหรฟองสนานจามรจันทร์ เป็นไปเพื่อการศึกษาและความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ